เอาเตรียมความพร้อม ไหว้พระพร้อมกัน พร้อมแล้วครับ อิมินา สักกาเลนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา ตังภะคะวันตังอะภิวาเท มิสวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สาธุบุญนำกันเด้อพี่น้องเปลี่ยนผู้อยู่ไกลอยู่ไกลมื้อนี้มาบุญ จังหันวัดโพธารามบ้านสร้างแป้นครับตำบลแวงอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครเฮา ครับสาธุบุญนำญาติธรรมบ้านสร้างแป้นเด้อพี่น้อง ทำบุญนำกันครับมื้อนี้ นี่คือญาติธรรม ยังรอ ท่านพระครูโพธิปัญญาวัฒน์เพิ่นยังบ่ลงจาก มาศาลาครับ ไหว้พระ เสร็จแล้วเรียบร้อยครับผม นี่คือบรรยากาศตอนเช้าๆครับ ทำบุญจังหัน วัดโพธาราม เป็นประจำครับ นี่คือวิถีชีวิตของชาวพุทธ ทางภาคอีสานบ้านเฮา พึงกระทำ มาแต่ ยาวนานครับแต่พ่อแต่แม่ปู่ย่าตายายพาทำบุญ เบิ่งไปนำกันเรื่อยๆครับผม